สวัสดีครับ เอฟ ซี
สวัสดีค่ะ
ท่านนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ อยู่โรงพยาบาลเนาะแต่ว่า อ่าใบรับรองแพทย์คุณหมอบอกว่า ให้เรามาเอาอีกทีวันอังคารเนาะ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นหยุดใช่ไหมหมอหยุดสามวันใช่ไหม
ใช่ หยุด หยุด อ่า
วันจันทร์ก็หยุดใช่ไหม
วันจันทร์ก็หยุด
อืมเราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเป็นมาเอาวันอังคารเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็สรุปเราก็มาเสียเสียเที่ยวนะครับ <laughs> เออมารอตั้งนานอ่ะ
<laughs> อ่า
งั้นเราก็ อ่ะคือ เดินทางกลับกันเลยนะครับ เอฟ ซี
เดินทางกลับค่ะ ถือดีๆลูกเดี๋ยวตก
เพราะว่าบูบูเขา ต้องใช้ใบรับรองแพทย์เนาะ
ใช่
นะครับเขาหยุดเรียนหลายวันนะครับ เอฟ ซี นะเราก็ต้องใช้ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมานะครับ เพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับคะแนนการลงการเรียนเนาะ
ใช่
ของผู้ผู้นะครับเราก็เลยต้อง มาเอาให้นะครับเราจะได้เอาไปประกอบกับการ ลาลาป่วยนะครับหนึ่งสัปดาห์ จริง กัปตันอ่ะ ลาลาหนึ่งสัปดาห์กัปตันก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ
ใช่
กัปตันก็ไม่ต้องเขียนไปลงเวลาโทรลาคุณครูแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าผู้ผู้เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ เอฟ ซี บูบูเป็นโรงเรียนมัธยมนะครับก็คือต้องใช้ใบลา ใช้ใบลา ก็เลยต้องมาเอาเนาะ ที่โรงพยาบาลนะครับ เอาเดี๋ยวตอนนี้เราก็ขับรถ กลับบ้านกันแล้ว เอฟ ซี นะครับ เราไปทำงานที่บ้านเราต่อ นะเพราะว่างานเรายังรอเยอะนะครับ
อ่า
โน่นไปกลับรถทางโน้นเลยกลับรถกลับไปทางเดิมโน่นน่ะ
โอ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะโอ้ย
รถรถโอ้โหเบรก รถนอนรถนอน
รถนอน อ่าฮะ
เรามี วี ไอ พี
จ้าแล้ว มี วี ไอ พี ด้วย อ่าฮะ
ตั๋ว วี ไอ พี อ้าว ยูเทิร์นไกลเหมือนกันนะนี่
สบายสบายแล้วนะ เย็นสบายเลย
นี่ผมจะแวะซื้อสี กับใบตัดเหล็กนะ เอฟ ซี
พ่อไปหาเลือกสี
สีสเปรย์
อืม ไม่รู้สิ ฮะ
สีสเปรย์ปองเจ้าบาทครับ
สีห้องน้ำ ใช่เหรอ
ตัวนี้
ฮะ เลือกสี ซื้อห้องน้ำเหรอ
อ๋อ สิบ หกสิบบาท โอเค สีเหมือนกันไหม แล้วก็เอาใบตัด ลูกหมู ครับ อันนั้นใบจังหวัด ใบยี่สิบ แล้วตัวนี้เนี่ย ได้สีสเปรย์กับใบเลื่อยตัดเหล็กมาแล้ว เอฟ ซี อ่ะ ครับเอาไว้พ่นเหล็กลูก อ่ะเดินทางกลับบ้านแล้วทีนี้ จะถึงบ้านสักทีเนาะ
อ้าว
<laughs> ฮะ
อย่าลืมสิเขาต้องซื้อของ
เออเห็นไหมเออ โอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
<chuckles> สวัสดีค่ะ